จะเอาตัวแม่ขึ้นไหมทีนี้ มันไม่มีจังหวะดึงแม่ก็บอกแล้ว
เจ้าติดลมเจ้าบ่โยก ลากไม่เพียงพี่ ว่าว่าว่าเดี๋ยวเอาแม่ขึ้นมา แต่ว่าคอยว่าซุกไปตรงๆมันซุกไปตรงๆแล้วก็ลากตรงๆไปแล้ว
ก็บอกว่าลากไปตรงนี้มันก็ไปแล้วก็บอกไปไม่เชื่อ
ปิดมันลงนะ งั้นเอาอ่ะเอาแม่ออกมา
มันเอาไม่ออกไงมันไม่มีอะไรลากนั่นน่ะ อยู่ทั้งวันก็อยู่อย่างนี้แหละแม่ พี่ดำมาลากตัวนี้ออกเหมือนเดิมเนี่ย
จะพาว อ๋อออก
เนี่ยเอออย่างนั้นแหละ เอาไปพี่ลากไปเลยพี่ลากหักขวาไปเลย ดึงหักขวาไปเลย หักขวาไปเลย นั่นแหละไป ดึงไป ดึงไปเอออย่างนั้นแหละดึงขวาไปขวาไปเออ มันไปอยู่แล้วแหละ ขวาไป เดี๋ยวพี่โร่งเดี๋ยว เอาลูกออกก่อน หักขวาไปพี่ดำ เออ ไปหักขวาองเคยไปได้บ่ ไปพี่ดำหักขวามาพี่ดำหักขวาเอกขวาเอก โอ้รถไถ พอพอตัวนั้นแหละ โอ้ เนี่ยรถขนขี้ยางน้ำไม่มีไหลมีแต่ไหลออกท้ายอย่างเดียว พอ หักขวาไปหักขวาหักขวา
หักแล้วลอง
ถอยก่อนว่าถอยตั้งลำมานี่ว่า ใส่เกียร์โลอ่ะโลสี่อ่ะโลสี่ ใส่เกียร์โลแล้วใส่ตัวนี้เกียร์สี่ใส่ตัวนี้เกียร์สี่ เออใส่เกียร์สี่เออ พี่ต้องหักมานี่ถอยไปอีกพี่ถอยไปกุนนู่นก่อน โอ้จักเล่นอะไรเราลูกพี่ อีกอีกถอยอีก ถอยอีก หักมานี่อีก ใส่เกียร์สามเกียร์สามเกียร์สาม ฝนตกแล้วครับ ใส่เกียร์สาม พอแล้วให้แม่ก่อเอาเลย ฝนตกแล้ว พอพอพอ ไปหน้ารถก่อนครับ ผมไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยู่แล้วฝนตกแล้ว ให้เขาจัดการเอาเองก่อน โอ้ย เล่นแต่เช้าเลยครับ เดี๋ยวเรามาอยู่ที่ร่มแล้วเราซูมหาดีกว่า เอาสเตย์ออกก่อน แล้วก็ถอย ตัวแม่ ถอยตัวแม่เสียบ เมื่อกี้หักตัวแม่หักยังไงก็ไม่ไปครับ มันขับมันไม่มีจังหวะได้ถอยโยก มันไม่มีจังหวะได้ถอยโยก รถติดนี่ถ้าเอา ออกไม่ถูกวิธีก็ไม่ขึ้นนะ มันก็ไม่ขึ้นนะ ถอยไม่ถูกวิธี อ้าว ผ่านหลังก็ลงผ่านหน้าก็ไถเออเอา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  เอาเอา เอา ไม่ได้ดูผ่านหลังเลยนะ เอา เอาดูผ่านหลังติดพื้นแล้วนะ รถติดนี่ถ้าเอาไม่ออกถูกวิธีก็ติดอยู่อย่างนั้นแหละ เออ อูรถใครรอจังวะ โอ้ยแตรสีปากหรือเปล่าเนี่ยคันนี้ไม่ใช่ อ๋อถอยต่อลูกแล้วครับ ต่ำเกิน ต่ำเกินฮะ <coughs> นี่ก็รอขึ้นงานนะครับ เนี่ยครับรถผมก็จอดอยู่นี่ แต่ละคัน ของผมคิวที่ สี่ หนึ่งสอง สามสี่ครับคันนี้คันที่ห้าครับคันเขียว นี่ก็เพิ่งออกมาใหม่ครับ วิ่งขี้ยางรอวิ่งขี้ยางวันนี้ฝนตกน่าจะ อ่า นี่บรรยากาศดูบรรยากาศนะ ภูเขา ไอออกงุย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 เลย นี่ครับ ผมว่าจะช่วยไม่มีใครถ่ายคลิปให้ ก็ได้แต่ออกความคิดเห็น ได้แต่ออกความคิดเห็น นี่ก็จอดรอขึ้นของ เดี๋ยวเรา ฝนหายตกแล้ว ได้เรียบร้อยครับ ได้เรียบร้อย ก็ ไม่มีอะไรมากครับทีมงานก็ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันครับ วันนั้นแม่ของตัวนู้นที่ว่าขึ้นเขาไม่ไหวครับที่เหลือแต่ลูก ก็ นั่นนะ นี่ก็เรียบร้อยครับ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวยังไงเจอกัน ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เป็นยังครับ เล่นอะไรแต่เช้าเลยทีมงานเรา ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็บายบายสวัสดีครับ